สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Travel คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการอัปเดตแอปเป๋าตังนะคะ ในระบบปฏิบัติการ iOS หรือคนที่ใช้ iPhone นั่นเองค่ะสำหรับคนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android นะคะ หรือ Huawei นะคะ ก็ยังใช้เวอร์ชั่นเดิมนะคะ สิบจุดสามสอง นะคะ ยังไม่มีการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สิบจุดสามสาม นะคะ ถ้ายังไงถ้ามีการอัปเดตเนี่ยรถจะมาแจ้งข่าวนะคะค่ะเรามาดูขั้นตอนการติดตั้งแอปเป๋าตังเวอร์ชัน สิบจุดสามสาม กันนะคะ ขั้นแรกนะคะเราก็เข้าไปที่ App Store บนหน้าจอมือถือ iPhone ของเรานะคะ เมื่อเข้าสู่หน้า App Store นะคะ ให้พิมพ์คำค้นหาในช่องค้นหาว่าเป๋าตังนะคะ ซึ่งจะอยู่ด้านบนเนาะก็จะโชว์แอปพลิเคชันเป๋าตังขึ้นมานะคะ ให้เรานะคะเลือกกดอัปเดตค่ะสำหรับใครที่ไม่มีคำว่าอัปเดตนะ ให้ลบแอปเป๋าตังบนมือถือนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดใหม่นะคะ หรือปิดมือถือนะคะ แล้วเปิดใหม่ก็ได้ค่ะ พอเรากดอัปเดตเนาะแอปเป๋าตังก็จะทำการอัปเดตตัวของมันเองเนาะเรานะคะก็รอนะคะให้มันอัปเดตเสร็จจากนั้นเราก็เข้าไปนะคะในแอปเป๋าตังและก็ทำตามขั้นตอนต่างๆนะคะ ตามปกติเนาะเมื่อทุกอย่างถูกอัปเดตแล้วนะคะ ระบบจะแจ้งว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ แอปเป๋าตังเวอร์ชัน สิบจุดสามสาม มีขนาดรวม หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดสาม เอ็ม บี นะคะ รองรับผู้ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS เก้า ขึ้นไปนะคะสำหรับผู้ที่ใช้ระบบ Android นะคะ ก็ใช้เวอร์ชัน สิบจุดสามสอง เหมือนเดิมนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ